เฮ้ย อ้าวคุณไม่เคยดูพี่ปูพงษ์สิทธิ์เหรอ เฮ้ย เฮ้ย ตายแล้วกูไม่มีเสียงร้องเพลงหรอมัน
ขอบคุณหลายๆเด้อ ที่มาพบพอกันในมือนี้ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนเลยนะครับแล้วพบกันใหม่ครับผม
แม่
ยังยังยัง แป๊บนึงนะฮัลโหลฮัลโหลเฮ้เฮ้เฮ้ บ๊ายบาย เธอน่ารักจังเลย เวลาเธอถือกระป๋องเบียร์ มันดูเหมือนว่าวันนี้เธอจะไปถึงจุดสุดยอด เนาะ
แจวเรือไปซื้อหมู แจวเรือไปซื้อหมูขอเชิญสีภูออกขึ้นมาแจว
แจวมาแจวจ้ำจึกน้ำนิ่งไหลลึกลึกถึงก้นแจวเออแจวมาแจวจ้ำจึกน้ำนิ่งไหลลึกลึกขึ้นมาแจวชาวเรือจะไปขายหอยชาวเรือจะไปขายหอยขอเชิญคนสวยลุกขึ้นมาแจว
แจวมาแจวจำจึก แจวมาแจวจำจึกน้ำนิ่งไหลลึกลุกขึ้นมาแจวแจวเรือเราไปซื้อเขียงแจวเรือไปซื้อเขียงขอเชิญสีเหลืองเขาบักโจขึ้นมาแจว
โอเค เธอนั่งลงเถอะ
สวัสดีจ้าสาวๆทั้งหลาย วันนี้ อาจจะใส่ชุด เป็นลูกเสือมา แต่พี่อยากจะบอกนะ ในในสายตาน้องอาจจะมองพี่เป็นลูกเสือแต่พี่อยากจะฝากน้องๆทุกคนว่าพี่ไม่ใช่ลูกเสือนะจ๊ะ พี่ทั้งสองคนเป็นเสือที่ร้ายมาก และเป็นเสือทั้งสองตัวที่พร้อมจะขย่ำเหยื่อ ไม่อย่าง อ่ะ
เธอ เมื่อกี้เธอทำได้ยังไงอ่ะ เมื่อกี้แบบว่า เราเป็นเสือที่จะขย้ำเหยื่อไหมเขา
ครับ
เราก็เลยตกใจว่าอะไรเนี่ย
อ๋อไม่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 ครับไม่ครับ ไม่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 ครับคือคือเสือเนี่ยส่วนมากเขาจะกินกินกวาง กินกินวัวกินควายอะไรเงี้ย แต่เสือเสือไม่กินไม่กินหนูพุกครับ พูดเล่นพูดเล่นพูดเล่น แต่เสือเสืออย่างเราสองคนไม่กินกระต่ายที่น่ารักอย่างพวกคุณ อะไรนะ ไม่ชอบอ่อย ไม่ชอบอ่อยแต่อร่อยมาก
เธอเราเข้าใจอยู่นะว่าเธออร่อย เนี่ยถ้าพูดแบบนี้ปุ๊บเราจะบอกว่าขอชิมหน่อยได้หรือเปล่าไง แต่ แต่เธอเดินกลับไปก่อนแล้วกัน โอเค เดี๋ยวเราส่งผลงานเพลงช้าๆให้ทุกคนฮะ เดี๋ยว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 เปล่าเดี๋ยวเปล่า ผ่านไปห้านาทีแล้วเหรอ
ใช่ครับ
เดี๋ยวพึ่งนะครับพี่ อ่า
เราตัด
ตัดออกได้เลยครับ
ตัดเพลงผู้อื่นผมได้มาตัดเพลงเจ้าของผม
ให้อ้ายไปส่งด้วยเหรอจะตัดเหรอ